สวัสดีค่ะ อยู่กับโจค่ะ มิสเตอร์เอ็มพีค่ะ
ครับแล้วก็ไปสู่ SuperPro นะครับ
วันนี้เราก็จะเตรียมส่งมอบรถสวยๆคันนี้ให้กับลูกค้าถึงบ้านกันค่ะ
อ่าวันนี้นะครับก็จะเป็นรถ Attrage Active CVT กันอีกแล้วนะครับ ยอดฮิตนะครับ
ใช่แล้วกับสียอดฮิตเช่นเดียวกันกับสีเทาไทเทเนียมนะคะ ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ราคา ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ
อ่านะครับห้าแสนสองหมื่นสองหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นเองนะครับแน่นอนคันนี้เราก็จัดโปรพิเศษให้ลูกค้ากันอีกแล้วนะครับ
ใช่แล้วกับลูกค้านะคะเป็นพนักงานมีเครดิตที่ดีอยู่แล้วนะคะ ลูกค้าก็จะเลือกตัวดาวแล้วก็การแต่งรถที่ซื้อเพิ่มนะคะ จะเบ็ดเสร็จชำระอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
อ่าเท่านั้นเองนะครับราคางวดของคันนี้อยู่ที่เท่าไหร่ครับ
จะอยู่ที่ เจ็ดพันสี่ร้อยสาม บาทค่ะ
อ่าก็สบายสบายนะครับแน่นอนครับแต่งสวยๆทั้งคันกันอีกแล้วด้วยนะค่รับ
ใช่แล้ว ใช จัดเต็มนะคะกับตัวชุดแต่งทั้งหมดทั้งคันของเราเนี่ยเป็น signature อยู่แล้ว เริ่มด้วยที่ไฟหน้านะคะ เป็นตัวโปรเจคเตอร์ไฟเป็นซีนอน แล้วก็มีวงแหวนล้อมรอบค่ะ
อ่านะครับ บี เอ็ม Style เลยนะครับนี่นะครับไฟสวยๆนะครับตัวนี้แล้วพอติดไฟสวยขนาดนี้แล้วนะครับเราต้องมีการติดชุดแต่งให้ทั้งคันด้วยนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ กับตัวนี้ลูกค้าก็เลือกรับเป็นตัวไรเดอร์นะคะ ซึ่งเราเนี่ยก็จะมีทั้งยี่ห้อแล้วก็เวอร์ชันให้เลือกมากมาย ตัวไรเดอร์ตัวนี้ลูกค้าเลือกรับเป็น
อ่า
วี สอง นะคะ
อ่าตัว Rider วี สอง นะครับก็คือด้านหน้าเนี่ยก็จะมีตัวไฟ Daylight นะครับมาให้เรียบร้อยเลยนะครับนี่
ใช่แล้ว
แล้วก็
เป็นไฟ daylight สวยๆแบบนี้นะคะ รวมถึงตัวชุดแต่งเนี่ยจะมีการขลิบสีแดงให้ด้วยทั้งคันนะคะ
อ่าติดสีแดงเนี่ยครับแต่งทั้งคันเลยนะครับและนอนด้านท้ายของ วี สอง ตัวนี้ก็จะมาเป็นท่อเหลี่ยมๆนะครับ
ใช่ก็จะเป็นท่อเหลี่ยมทรงใบไม้
อ่าให้
นอกจากสเกิร์ตรอบคันแล้วนะคะ เท่านั้นไม่พอเนาะ เราก็ยังมีตัวสปอยเลอร์หลังให้ด้วยอ่ะ
อ่า
จะได้สวยครบเซตนะคะ
อ่าแล้วแน่นอนนะครับเราก็มีให้ลูกค้าเลือกเหมือนกันเนาะอันนี้ลูกค้าก็เลือกเป็นตัวแบบทรงยกสูงหน่อย
อืม ใช่
นะครับ
ก็จะเป็นทรงยกสูงมันก็จะดูสปอร์ต ดูโฉบเฉี่ยวมาก
อ่า ดู racing racing หน่อยนะครับตัวนี้
ขึ้น อ่าแต่ถ้าลูกค้าท่านไหนอยากได้เป็นแบบเรียบๆ เป็นแบบอ่า ducktail ก็
อ่า modern modern ก็เลือกได้เหมือนกันนะครับ
สามารถสั่งได้เหมือนกัน ใช่ค่ะ
แน่นอนครับพอติดสเกิร์ตแล้วนะครับเปลี่ยนไฟแล้วนะครับนี่ครับสุดเท่ของเราก็คือต้องเปลี่ยนล้อให้ลูกค้าไปเลยนะครับ
อ๋อใช่แล้วกับล้อเดิมเนี่ยจะเป็นล้อกระทะมีฝาครอบล้อมาที่ สิบสี่ นิ้ว อันนี้เราก็เปลี่ยนเป็นแม็กซิ่ง สิบห้า นิ้วให้ด้วยนะคะ
อ่าแน่นอนครับโหนี้สวยมากเลยครับเพราะว่าข้างข้างนอกเนี่ยมาเป็นสีดำแบบดำเงาเลยนะครับ
อืม ดำเงาแล้วก็แบบมีความเป็นแบบเหมือนเขากวางเนาะแบบว่าโอ้โหแฉกสวยงามมากๆ ส่วนด้านในเนี่ยก็จะมีวงล้อสีแดงนะคะ
อ่า อ่า
พร้อมกับเราก็เลยติดตั้งครอบดิสกับน็อตล้อให้เป็นสีแดง
อ่าก็คือมันก็จะเข้าธีมกันกับตัว
รับกันลงตัว
สีของล้อกันไปเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ฮะ
ก็จะดูสวยงามมากๆเลยนะคะ
โอ้โห
นอกจากนี้เนี่ยเราก็ยังมีตัวฟิล์มรอบคันนะคะ มีกันสาดข้าง กล้องมองภาพนะคะ
อ่า
ขณะถอยหลังจอดเนาะเพื่อสะดวกนะคะ แล้วก็ปลอดภัยในการจอดเข้าซองนั่นเองค่ะ
อ๋อก็คือเพิ่มการขับขี่ให้มันง่ายขึ้นนะครับเพิ่มความปลอด่ภัยการขี่ให้สะดวกสบายขึ้นนะครับ
ใช ใช่ค่ะ
แล้วก็ยังไม่จบนะของเรายังมีเพราะอันนี้มีลูกค้าที่ซื้อเพิ่มในส่วนของ
อืม
ถาดท้ายเข้าไปด้วยนะครับ
ใช่แล้วถาดท้ายกับของแท้เลยค่ะมิตซูบิชิเลย
โอ้โห
นะคะ ก็จะเข้ารูปสวยงามก็สามารถวางของเปียกได้นะคะ
ใช
ไป่จ่ายตลาดก็ไม่ต้องกลัวเลอะด้านหลังอีกต่อไป
โอ้โหนะครับและนอนถาดท้ายเรานี่คือแบบพื้นที่เขาใหญ่โตแบบมหาศาลนะครับตัวนี้
อืม ใช่ เต็มพื้นที่เลยนะคะ
อือหือ
กับความจุด้านท้ายถึง สี่ร้อยห้าสิบ ลิตรด้วย
โอ้โหนะครับไม่เล็กนะครับนี่ใหญ่จริงๆอ่าแล้วก็นอกนั้นนะครับภายในนะครับเราก็ยังมีการเปลี่ยนใหม่นะครับจากซึ่งตัว่
กว้างขวางมากๆ นอนได้เลยสบายนะคะ ใช
นี้จริงๆรุ่นนี้เบาะเดิมมันเป็นเบาะผ้าเนาะ
อ่าอาจจะไม่ค่อยรองรับการใช้งานบางทีแบบเดี๋ยวเบาะเปียกหรือว่าทำความสะอาดลำบากนะคะ
แล้วก็ กลัวเปื้อน
เราก็เปลี่ยนเป็นเบาะหนังให้ลูกค้า อันนี้ลูกค้าก็เลือกเป็นตัวโหสีคลาสสิกเนาะ
อ่ะ
เป็น two-tone ดำแดงนั่นเองค่ะ
โอ้โหบอกเลยว่าแบบสวยจริงๆนะครับเพราะว่ามันจะพื้นมันจะเป็นดำนี่แหละแต่พวกเส้นขอบเนี้ยมันจะเป็นสีแดง
ใช่แล้วก็มี คลิปเนาะเป็นการแบบเน้นมีกิมมิคแต่งแดงนะคะ ตัดให้มันดูโฉบเฉี่ยวมีสไตล์มากขึ้นนั่นเองค่ะ
อ่า โอ้โหนะครับ
แล้วก็ลูกค้าเนี่ยก็รับเพิ่มเป็นตัวกล้องหน้าด้วยก็คือเป็นบันทึกเหตุการณ์นะคะ
อ่า
บันทึกภาพหน้ารถพร้อม memory ให้พร้อมเลย
โอ้โหก็คือติดพร้อมไปตอนออกรถให้เรียบร้อยเลยนะครับครบจบเลยนะครับและแน่นอนนะครับอื่นๆมันมากับรถอยู่แล้วเนาะไม่ว่าจะมีจอที่มีรองรับ
ใช่
Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้เนาะนะครับ
อัน บลูทูธด้วยวิทยุทั่วไปและยังมีปุ่มปรับเครื่องเสียงบนพวงมาลัย
โอ้โห
สะดวกสบายไม่ต้องกังวลในการปรับที่หน้าจอนะคะ
อ่า ใช่เลยกระจกก็พับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าได้หมดนะครับพวงมาลัย
อืม
power ไฟฟ้าเนาะ
ใช่
แล้วก็แน่นอนของรุ่นนี้ครับจุดเด่นก็คือประหยัดน้ำมันสุดๆด้วยนะครับ
อืม กับการประหยัดที่สูงสุดถึง ยี่สิบสามจุดสาม กิโลลิตรนะ ก็สูงสุดในท้องตลาด รองรับน้ำมันได้ทั้งแก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่งเก้าห้า แล้วก็ อี ยี่สิบ เลยค่ะ
โอ้โหบอกเลยว่าคุ้มค่าจริงๆนะครับขับไปต่างจังหวัดขึ้นคงขึ้นเขาบอกเลยว่าไปได้หมดไม่ต้องห่วงเลยนะครับแล้วคันนี้แน่นอนครับลูกค้าก็ไม่ต้องมารับเองด้วยนะครับ
ใช่เลย อืม ใช่เดี๋ยวเราก็จะพาน้องไปส่งให้ก็ไม่ใกล้ไม่ไกลนะ อยู่แถวๆมอหัวเฉียวนี่เอง เราก็มีน้องหมีไปเซอร์ไพรส์ให้อยู่แล้วค่ะ
อ่า อ่านะครับงั้นก็เดี๋ยวเราครับพารถคันนี้ครับกับน้องหมีไปส่งลูกค้ากันเลยนะครับ
ไปกันเลยค่ะ